นะครับแล้วก็รวมถึง คณะกรรมการสมาคมใน 14 จังหวัดภาคใต้นะครับวันนี้เราก็มีการจัดให้มีพิธี ถวายพระพรชัยมงคลนะครับนะ แด่องค์สมเด็จพระเทพรัตน์นะครับนะซึ่งก็เป็น พระองค์ที่ ชาวใต้เราเนี่ยนะครับ เคารพศรัทธานะครับนะแล้วก็ เราคนใต้เนี่ยเรายึดสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักนะแล้วก็เรายึดสถาบันชาติเป็นหลักนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอีกส่วนแล้วเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยนะผมก็ต้องเรียกว่าจากการที่สมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับนะซึ่งได้มีการจัด ให้มีทนาย ของคนใต้เราเนี่ยนะครับเรียกว่าทนายอาสามาให้บริการที่สมาคมเนี่ยในวันอังคารและพฤหัสนะครับ ผมเองก็เห็นว่าในเรื่องของทนายอาสาเนี่ยทำมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่สมัยท่าน พลเรือเอกดรุณโสริพันธ์นะครับนะแล้วก็ทำมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเข้ามา ใช้บริการฟรีนะครับนะวันนี้ก็จะเห็นได้ว่า มีประชาชนเนี่ยที่เริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าประชาชนเหล่านี้เขา แสวงหาความยุติธรรมนะครับเมื่อเขา เอื้อมไปถึงความยุติธรรมไม่ได้นะเขาก็จะมาที่สมาคมชาวปากใต้และมาปรึกษาทนายความของชาวใต้เรานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยผมก็เองก็เห็นว่าในช่วงที่ผมมาช่วยราชการอยู่สำนักนายกนะครับนะปริมาณงานผมก็น้อยลงนะครับก็เพื่อจะให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนนะครับผมก็ยังตั้งใจมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนนะผมก็เลย คุยกับทางสมาคมชาวปากใต้ว่า ในวันอังคารพฤหัสนะครับซึ่งเรามีทนายอาสาของเราเนี่ย 20-30 คนเนี่ยที่มานั่งให้บริการชาวบ้านฟรีอยู่แล้วนะ ในทุกเย็นหลังจาก เลิกเวลาราชการนะครับ 4 โมง ผมก็จะมานั่งอยู่ที่นี่นะเพื่อช่วยรับปรึกษาประชาชนรับ ดูคดีให้ประชาชนนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้นอกระบบนะเรื่องการถูกคุกคาม ต่างๆหรือเรื่องการ ถูกฉ้อฉลโกงต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องฝากถึงประชาชนทุกท่านนะครับนะว่า ขณะนี้เนี่ยสมาคมชาวปากใต้นะพี่นะนะทีนี้ แต่ว่าเราจะทำให้ชาวใต้เขารู้ว่า เขาไม่ถูกทอดทิ้งเพราะว่าในวันหยุดเนี่ยคือแน่นอนแหละวันนี้ตั๋วเครื่องบินมันเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นตั๋วรถทัวร์เต็มแน่นอนทีนี้เรามองว่า ในการที่เราจัด12 คันเนี่ยมันจะล้นไหม ว่าจะออกเที่ยวไหนบ้างเดี๋ยวก็จะไม่รู้
ก็เดี๋ยวหลังจากที่นายกเซ็นเลยไป
ก็เป็นใจสำคัญเลย
ได้นะต้องว่าจะออกเที่ยวไหนบ้างเดี๋ยวก็จะไม่รู้
ก็เดี๋ยวหลังจากที่นายกเซ็นเลยไป
ก็เป็นใจสำคัญเลย
ได้นะต้อง โอเค บ้านในผมจะมาเจอในแมตช์แรกก่อนไหม
ครับครับควรจะครับควรจะ
ใน8 โมงเช้านะ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณ ทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งองค์สมเด็จพระบูรพกษัตราธิราชเจ้า โปรดอภิถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขอบารมีภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คณะกรรมการบริหารสมาคมชาวปักษ์ใต้ ในพระบรมรา